สำหรับลูกเล็กแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดของลูกนะคะ ก็คือการไปเล่นพวกปลั๊กไฟใช่ไหมคะ หรือไม่ก็เป็นพวกพัดลมหรืออะไรที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเบลมีประโยคที่จะเอาไว้สอนกับลูกๆนะคะ เพื่อจะได้ให้เขาระมัดระวังมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ เรามีประโยคง่ายๆมาฝากค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ这个东西很危险，不要去玩。这个东西很危险，不要去玩ก็แปลว่า这个东西นะคะ ก็คือของสิ่งนี้很แปลว่ามาก危险ก็แปลว่าอันตรายนะคะ这个东西很危险ก็แปลว่าของสิ่งนี้อันตรายมาก不要去玩ก็แปลว่า ห้ามไปเล่นนะคะ不要ก็แปลว่าไม่ต้อง去ก็คือไป หวานก็คือเล่น不要去玩หรือว่าเปีย去玩ก็แปลว่า ห้ามไปเล่นนะคะ เพราะฉะนั้น这个东西很危险不要去玩ก็แปลว่า ของสิ่งนี้อันตรายมาก ห้ามไปเล่นนะคะสำหรับประโยคต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมหมั่นโถวสอนจีนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย